สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บแป๊บจ้ะ วันนี้แบบมาหาหมอจ้ะอ่าคุณหมอ คุณหมอประจำตัวของแหววเนาะ ส่งตัวแหววมาหาหมออ่าก็ตรงนี้เขาจะเป็นอ่าส่วนที่แบบว่าเอ็กซเรย์จ้ะ หัวเข่าแหววน่ะ มันยังไม่หายปวดจ้ะ มันก็ยังแบบว่าปวดแบบแป๊บๆ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าปวดทรมานมากน่ะ มันจะเป็นแบบว่าแป๊บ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 เป็นบางทีอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกแบบถ้าเอามือไปจับอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกแบบว่ามันเจ็บแบบนิดๆอย่างเงี้ยแหววล้มเนาะเมื่อเมื่อปีที่แล้วจ้ะเดือนมกราคมแหววจำได้เลยเดือนมกราคมวันที่แปดแหววล้มเมื่อปีที่แล้วเนาะแล้วทีเนี้ยตรงหัวเข่าสองหัวเข่าแหววใช่ไหมมันก็เป็นแบบว่าสีดำสีเขียวเนาะมันเป็นแบบว่าพกช้ำน่ะทั้งสองหัวเข่าเลยแล้วพอหลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมเพราะว่าอ่าหัวเข่ามันพกช้ำเนาะเราแบบมันก็หายไปเนาะพอมันหายแล้วแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกแบบว่าเจ็บแป๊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 บอยู่แล้วที่นี่มันก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้วเนาะแล้วที่นี่มันก็ยังแบบว่ารู้สึกมันไม่ได้เจ็บตรงกระดูกนะแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้เจ็บตรงกระดูกแต่ว่ามันเจ็บตรงหนังตรงหนังตรงหัวเข่าเราอ่ะอาจจะเป็นตรงเส้นเลือดหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วที่นี่ก็เลยอ่ะ ไปหาคุณหมอเนาะแล้วคุณหมอก็เลยส่งตัวจ้ะนี่ ได้กระดาษมาแล้วก็จะมาเอ็กซเรย์เนาะแล้วเขาก็จะส่งผลไปให้คุณหมอของแหววเนาะว่าอ่าหัวเข่าเราเป็นอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็เลยต้องมาหาหมอจ้ะเดี๋ยวมาหาหมอเสร็จแล้ว เออเราก็ต้องไปซื้อกับคงกับข้าวพอซื้อกับข้าวเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องรีบกลับไปบ้านเราก็จะพาสโมกี้ไปหาหมอจ้ะสโมกี้ไม่สบายจ้ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะไปบ้านคุณโจประมาณสักสิบนาทีก่อนที่จะแบบขับรถไปบ้านคุณโจแล้วที่น้องเจนาต้าน่ะก็เลยไปอุ้มสโมกี้ไงเพื่อที่แบบว่าจะหอมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปบ้านลุงโจก่อนนะเธออยู่บ้านคนเดียวนะอะไรประมาณเนี่ยแล้วที่พอนางไปอุ้มน่ะเราก็มีเป็นน้ำแบบสีแดงๆสีแดงๆเราก็เป็นแบบว่าเป็นสีเทาๆขุ่นๆน่ะติดตรงแขนน้องเจนาต้าแล้วนางก็เลยดูว่าเอ้าสโมกี้ฉี่หรือเปล่าเยี่ยวหรือเปล่าอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ยเบลก็เลยอ่ะไปดูสโมกี้เนาะว่าเยี่ยวเลอะหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยพอไปดูแล้วมันไม่ใช่มันเป็นเหมือนเป็นเลือดสีแบบชมพูชมพูผสมผสมกับสีเทาๆอ่ะเหมือนแบบ แล้วที่นี่แบบดูว่าเอ้ามันก็ไม่ใช่อึใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ใช่ฉี่แล้วที่นี่แบบคิดว่าแล้วแบบก็ดูแล้วมันก็เป็นแบบมันออกมาเยอะด้วยอ่ะตรงข้างๆมันตรงเป็นแบบแมวเนาะมันก็จะมีก้นใช่ไหมตรงก้นสองก้นอ่ะมันอยู่ตรงก้นข้างข้างขวามือของเราอ่ะแล้วพอแบบว่าเห็นเอ้ามันไม่ใช่ฉี่นี่มันเป็นเราคิดว่ามันอาจจะเป็นหนองหรือเปล่ามันอาจจะเป็นตุ่มฝีอ่ะอาจจะเป็นตุ่มฝีเพราะว่าสโมกี้น่ะขนเขาเยอะใช่ไหมล่ะแล้วเราก็มองไม่เห็นอาจจะเป็นตุ่มฝีตุ่มใหญ่ๆแล้วทีเนี้ยมันแตกพอมันแตกออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นหนองอ่ะเป็นสีชมพูเป็นสีน้ำตาลสีเทาๆอะไรเงี้ยเราคิดว่าน่าจะเป็นฝีนั่นแหละแล้วเราก็พยายามเช็ดให้เนาะเพราะว่ามันเลอะไปหมดตรงขาของสโมกี้ตรงตรงหางของเขาน่ะมันเลอะไปหมดเลยจ้ะเราดูเวลาไปด้วยแล้วทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่า ต้องเป็นฝีแหละ แล้วที่นี่แหววก็เลยโทรโทรไปอ่ะหาคุณหมอเนาะของสโมกกี้อ่ะ โรงพยาบาลของสัตว์เนาะแล้วที่เขาปิดวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วที่พอแหววโทรไปหาเขาเนาะแล้วเขาก็เลยนัดให้แหววพาไปวันจันทร์นี่จ้ะเพราะว่าเขาเปิด พอดีแหววต้องมาหาหมอเนาะตอนเช้าแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายตอนบ่ายสองครึ่งคุณหมอนัดให้พาสโมกกี้ไปหา หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนประมาณห้าโมงเย็นแหววก็ต้องขับรถไปหา ไปมหาลัยเพราะว่าแหววเรียนหนังสือด้วยเนาะแหววต้องไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์ที่มหาลัยจ้ะแหววเรียนตั้งแต่ตอน หกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มครึ่งจ้ะวิชาคณิตศาสตร์สองชั่วโมงครึ่งจ้ะนี่เดี๋ยวแหววก็วิ่งวุ่นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแหววขอตัวเขาไปหาหมอก่อนเนาะเดี๋ยวไปเอ็กซเรย์ดูก่อนว่าอาการเป็นอะไรเป็นแบบไหนเดี๋ยวยังไงแหววจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงเนาะ นี่จ้ะ ต้องเดินเข้าไปในอาอาคารเขาก่อน ตรงนี้จะเป็นส่วนเอ็กซเรย์อะไรต่างๆเนาะเมื่อก่อนเราก็มาเอ็กซเรย์สมองตรงนี้แหละ นี่จ้ะของที่แหววซื้อ แหววว่าจะมาซื้อไม่กี่อย่างจ้ะด้วย พอเอาไปเอามาก็ได้ผักเต็มเลย ซื้อยังไม่หมดจ้ะเดี๋ยวจะต้องไปอีกร้านหนึ่งก่อนจ้ะร้านนี้แหววก็จะเดินไปดูไอ้นี่ก่อนไปดูเห็ดก่อน เห็ดอยู่ตรงนู้นจ้ะ นี่จ้ะเราซื้อของเสร็จแล้วจ้ะ จากร้านนี่เนาะ ผักผลไม้จ้ะ แล้วก็มีพวกขนมคุกกี้เนาะอยู่กับร้านนี่จะถูกหน่อยจ้ะ เราคิดว่าเราจะซื้อของไม่เยอะเราคิดว่าเราจะเข้ามาร้านเนี่ยแค่มาซื้อพริกหยวกแล้วก็หัวหอมจ้ะเอาไปเอามา ได้ของเยอะเหมือนเดิม เอาถุงมาแค่สองใบ เพราะเราคิดว่าเราจะมาซื้อไม่กี่อย่างเนาะ ถุงใส่ไม่พอได้แท้จ้ะเดี๋ยวขนขึ้นรถเนาะเดี๋ยวค่อยกลับไปบ้านเราค่อยเอาถุงออกจากบ้านมาแล้วก็มาใส่ก็ไอ้ในรถเอาจ้ะ เดี๋ยวจะขนของขึ้นรถก่อนแล้วก็จะไปร้านที่สองต่อจ้ะ นี่จ้ะส่วนร้านนี่เราจะมาซื้อไส้กรอกนะ เราจะเอาไปทำกับข้าวให้ลูกๆเย็นนี่จ้ะ เราบอกก็ได้พวก น้ำดื่มต่างๆเนาะที่ห่อให้เด็กๆไปดื่มที่โรงเรียนจ้ะ ก็จะมี โยเกิร์ตเป็นขวด มีน้ำส้ม น้ำชา น้ำเกลือแร่ น้ำผลไม้จ้ะ เราได้กุ้งได้กล่องนึง แล้วก็โยเกิร์ต เดี๋ยวเดินไปซื้อไอติมอยู่ตรงนั้นก่อนจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราซื้อกับข้าวร้านนี้เสร็จแล้ว เราจ่ายไปเนาะในนี่เก้าสิบห้าดอลลาร์จ้ะ ก็จะได้น้ำดื่มของเด็กๆจ้ะเอาไว้ไปดื่มที่โรงเรียน นี่จ้ะ ไม่ได้เอาถุงมา เดี๋ยวก็ต้องขนมาใส่รถนี่จ้ะ นี่จ้ะอาหารเย็นก่อนที่แหววจะไปมหาลัยเนาะแหววก็จะทำกับข้าวเย็นไว้ให้ลูกๆจ้ะเพราะว่าวันจันทร์แหววเรียนหนังสือตอนหกโมงเย็นจ้ะจนถึงสองทุ่มครึ่งเนาะกว่าจะกลับมาบ้านก่อนนู่นจ้ะเกือบสามทุ่ม วันนี้แหววจะทำอ่ะไส้กรอกแล้วก็พริกหยวกจ้ะ ก็จะประมาณเอาไส้กรอกอ่ะไปทอดจ้ะ ทอดไส้กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เอาอ่ะ พริกหยวกอ่ะไปพัด ใส่กับหัวหอมใส่กระเทียม แล้วก็มีเห็ดกระป๋องจ้ะ พอพัดรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปพอใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเราก็เอาไส้กรอกที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำเนาะเราก็เอาไปตุ๋นใส่น้ำซอสเนาะที่ซอสมะเขือเทศเราก็ พวกพริกหยวกต่างๆที่เราพัดเราตุ๋นเอาไว้จ้ะ เราก็มากินกับขนมปังถ้าเราไม่เอามากินกับขนมปังเราก็เอามากินกับข้าวสวยของเราก็ได้จ้ะ เราใช้พริกหยวกทั้งหมดหกลูกเนาะ นี่จ้ะ หั่นเป็นชิ้นยาวๆอย่างนี้จ้ะ นี่นะ เราจะใช้หอมหัวใหญ่ลูกหนึ่งเนาะ เราจะมาเจียวกระเทียมให้หอมก่อนจ้ะ เดี๋ยวเจียวเอากระเทียมใส่น้ำมันมะกอกพอกระเทียมมีกลิ่นหอมแล้วบอกก็จะใส่พริกหยวกลงไปเลยจ้ะ นี่ไส้กรอกที่เรากำลังทอดจ้ะ เดี๋ยวยุทธทำกับข้าวก่อนจ้ะเพราะว่าต้องพาสโมกกี้ไปหาหมอก่อนจ้ะ คุณหมอเขานัดบ่ายสองโมงครึ่งจ้ะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีเราจะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองจะขับรถไปประมาณ ห้านาทีก็ถึงแล้วเดี๋ยวพาสโมกกี้ไปหาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะกลับมาทำกับข้าวต่อจ้ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ปิดแก๊สไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวพาสโมกกี้ไปหาหมอกันจ้ะบิลลี่โทรมาหาแหววจะบอกว่าที่รักที่รักฉันลางานนะฉันจะกลับบ้านตอนบ่ายสองแหววบอกเอากลับมาทำไมบิลลี่ก็เลยบอกว่าเอ้าก็ฉันอยากจะไปหาหมอด้วยฉันจะพาสโมกกี้ไปหาหมอด้วยบิลลี่ทำงานไม่ได้จ้ะกระวนกระวายสงสารสโมกกี้เนาะเพราะว่าเราคิดว่าสโมกกี้ต้องเป็นฝีแน่ๆจ้ะเราฝีแตกเนาะเราบิลลี่น่ะทำงานไม่ได้เลยห่วงสโมกกี้ก็เลยขอลางานเนาะหยุดงานจ้ะก็เลยอ่ะหยุดงานครึ่งวันจ้ะแล้วก็จะไปหาหมอพร้อมก็แหวว ดูแหววไปหาหมอเมื่อเช้าดิไปเอ็กซเรย์หัวเข่าจ้ะบิลลี่ไม่ได้หยุดงานจ้ะ เราที่นี่น่ะแหววก็ไปของแหววเองใช่ไหมพอกลับมาบ้านจะมาทำกับคงกับข้าวเนาะเราก็จะพาสโมกกี้ไปบิลลี่โทรมาห่วงแมวจ้ะ ห่วงแมว ลางานครึ่งวันจ้ะจะไปด้วย จะไปดูว่าคุณหมอเขาจะบอกว่าสโมกี้เป็นอะไรเนี่ยสงสารแมวคนรักแมวจ้ะส่วนแหววไปหาหมอ ไปเองจ้ะ ไปไหนไปเองขับรถไปเองพอแมวไม่สบายจ้ะลางาน ลางานครึ่งวันจ้ะ <laughs> เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพาสโมกี้ไปหาหมอก็แหววแล้วกับบิลลี่กันจ้ะ นี่จ้ะว่าจะให้ดูสโมกี้ สโมกี้ สโมกี้ลูก สโมกี้นางไม่สบายจ้ะ สโมกี้มานี่ลูกมา เดี๋ยวเอาขนมน่ะ เอาขนมให้สโมกี้นางก็ไม่ยอมกินนางไม่กินข้าวเลยจ้ะ
Come on, baby. Smokey, come on.
สโมกี้
Come on, sweetheart.
สโมกี้
Smokey, come on.
สโมกี้
Come on.
ออกมานี่ลูกมา มามา She not eat anything. <laughs>
Come on. Snacky? Smokey? Come on.
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
Come on. Good girl. Good girl. Here you go. Snack. It's okay. Come on, we're gonna get you fixed up. You want a snack?
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณหมอก็ออกมาจ้ะ เราอยู่ในห้องแล้วจ้ะตอนนี้
Come on, Smokey. Smokey, come on. Come on. It's okay. Come on.
ไม่ยอมออก มา
You're okay. Come on.
Come on sweetheart มานี่ลูกมา
Come on, Smokey. Yeah. Yes. Come on.
ออกมาแล้วจ้ะ มารอคุณหมอ ออกมาแล้วจ้ะ มารอคุณหมอ
You got a lot of little white dust all over you. What is this?
สโมกี้ ดูพ่ออุ้มลูกกอดลูกจ้ะ ขนแมวติดเต็มเลย เดี๋ยวกลับไปแล้วก็ต้องไปซักเสื้อให้บิลลี่ด้วยนี่นะ Hi สโมกี้ Hi สโมกี้ สงสารนางจ้ะ ไม่สบาย Hi Smokey. มีเห็ด มีพริกหยวก มีหัวหอมจ้ะ เดี๋ยวพอพริกหยวกสุกแล้วเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปจ้ะ ไส้กรอกสุกแล้วจ้ะ เราก็จะมาหั่นไส้กรอกนะ ก็จะหั่นเป็นสี่ท่อนจ้ะ นี่จ้ะ ดูลำรวย ได้กินไส้กรอก วิ่งมาใกล้ๆแล้วล่ะ นี่จ้ะลำรวย นี่ มาล่องอยู่ใกล้ๆนี่ ได้กินไส้กรอกเดเห็นเราทำอะไรไม่ได้จ้ะ หิวตามตลอดเลย ยังคักเด้เนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะตุ๋นเอาไว้เนาะประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะ ก็เอามากินได้จ้ะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะ แล้วเราก็จะไปมหาลัยแล้วจ้ะ แววลืมบอกไปจ้ะว่าเราต้องใส่ชีสลงไปด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลย นี่จ้ะ มาถึงมหาลัยแล้วจ้ะ มาถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวใส่ผ้าพันคอก่อน วันนี้อากาศยังหนาวเลยจ้ะ จักอะไรเมื่อวานนี้อากาศอุ่นวันนี้หนาวอีกแก จักอะไรแบบปรับสภาพตัวไม่ทันเลย ก็อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเลย ปีนี้หิมะตกแค่วันเดียวอยู่จ้ะ ปกติเราหิมะน่ะตกแทบทุกวันเลย ฤดูหนาวปีเนี้ยหิมะตกแค่วันเดียวเอง อากาศเปลี่ยนแปลง เอ้ากระเป๋า ใส่เสื้อกันหนาวก่อน โอ้ยอีกแปดนาที <laughs> อีกแปดนาทีของเรียนบอกก็เออาจารย์เขาก็สอนหนังสือแล้ว ต้องเดินไปอีก เดินไปประมาณสี่นาทีถึงจะถึงจ้ะ เดินไปสี่นาทีถึงห้องเรียน ฝนก็ตกไปปล่อยเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะเอาไอ้ร่มไปด้วย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าพายุจะเข้า เอ้ากระเป๋านักเรียนเราก็อย่างนักเลย เนี่ย เราก็จักอะไร ไปเดี๋ยวไปห้องเรียนก็แบบกันจ้ะ ดู <laughs> ดูสภาพแววจ้ะ ลมก็ไอยังแรง โอ้ยหนาวหนาว ลมอย่างแรงเลยจ้ะมือแววก็สั่นเนี่ยนี่เอาแววลืมถุงมือในรถ ไม่ได้ถือถุงมือมาด้วย เดี๋ยวพอเลิกเรียนมาตอนสองทุ่มครึ่งนี่อากาศเย็นแน่ๆเลย แค่นี้มือแหววก็สั่นแล้ว โอ้ยจับกล้องก็ไม่นิ่ง <laughs> มันหนาวเนาะ ต้องรีบเดินจ้ะ นู่นจ้ะอาคารเรียนของแหวว อยู่ตึกนู่นจ้ะ เงียบเลย ไม่มีใครเลยจ้ะมีแต่บอกเดินอยู่คนเดียวเนี่ย คนอื่นเขาเข้าห้องเรียนกันหรอ ไปแล้วเนาะเราเข้าห้องเรียนก่อนจ้ะ เข้าห้องเรียนแล้วอัดคลิปให้ดูไม่ได้จ้ะ <laughs> อยากอัดให้ดูอยู่แต่ว่าอัดวิดีโอไม่ได้เนาะดูผมเนาะ มันเย็นหูเนาะ ต้องใส่หมวกเนี่ย โอ๊ยไปแหละไปแหละ <laughs> เดี๋ยวไว้ไปเจอกันกับบ้านจ้ะ เรียนเสร็จแล้วจ้ะ โอ้ยฝนตก <laughs> ดีนะแบบถือร่มมาด้วยนี่จ้ะ นี่ เอาร่มมาด้วย ฝนตกจ้ะ หนาวก็หนาวฝนก็ตกอีก ถ้าอากาศหนาวกว่านี้จ้ะฝนที่ตกลงมาก็จะกลายเป็นหิมะเนาะแต่พอดีอากาศไม่ได้หนาวมากอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้เป็นหิมะจ้ะแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ โอ้ยมือแบบสั่น เมื่อตะกี้จ้ะเจ้าหน้าที่เขาขับรถกอล์ฟ ผ่านเราตรงหน้าแบบไปกันเลยเป็นเสียงดังหน่อย โอ้ยหนาว เอ้าฉลาดเนาะ <laughs> ถือร่มมาด้วย <laughs> เอาร่มไปห้องเรียนด้วยแบบกะแล้วว่าฝนต้องตก เอ้ยหนาวหนาวหนาว นู่นรถเราจอดอยู่ตรงนู่นจ้ะ เฮ้ยหนาว <laughs> เดี๋ยวรอให้รถอุ่นก่อนจ้ะ เอาผ้าพันคอออกก่อน อ้าว พอเข้ามาในรถเราฝนตกยังแรงเลยที่เนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านกันจ้ะ สโมกกี้ยังน่าสงสารเลยจ้ะไม่สบายเป็นแผลอยู่ตรงก้นเนาะ นี่จ้ะ นอนอยู่ตรงนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย นางไม่ขยับไปไหนเลยจ้ะ ตอนนี้แหววก็ล้างแผลเนาะคุณหมอบอกให้แหววล้างแผลให้สโมกกี้อ่ะวันละสองครั้งจ้ะ เดินมากินข้าวแล้ว ไม่กินดมเฉยๆ ร่ำรวยดูร่ำรวย นิสัยอะไรแบบนี้ลูก จะมาขู่ใส่น้องทำไมไม่เอาไปกินข้าวของตัวเองเราแยกอาหารจะให้กินคนละที่เนาะ กลัวร่ำรวยแย่งกิน กินของเจ้าของหมดแล้วก็จะมาแย่งอะไรน้องอีกแกะ ฮะไปไป ปล่อยน้องอยู่ตรงนี้ลูก เราก็ให้ไปแล้วของเจ้าของกินไม่หมดเราก็จะมากินของน้อง ร่ำรวย อ้าวอ้าวไปไป ร่ำรวยนี่นิสัย อะไรนิสัยเป็นแบบนี้ แววเอาเข่าให้ร่ำรวยแล้วจ้ะนางกินนิดเดียวแต่นางมานั่งตรงนี้แล้วก็มาขู่ใส่สโมกกี้อยู่ตรงนี้ กินน้ำแล้วจ้ะ กินน้ำอยู่หน่อยนึงกินข้าวหน่อยนึง กินหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็มานั่งต่อละ ไม่ลุกไปไหนเลยจ้ะ นอนอยู่ก็ตรงเบาะนอนตรงนี้จ้ะ สงสารนางจ้ะ ไม่สบาย เดี๋ยวพอแผลหายดีแล้วเราก็จะพาสโมกี้ไปตัดขนจ้ะ ไปทะล่างไปทำความสะอาดเนาะ